ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงในช่วงเมื่อสักครู่นี้นะคะเพลง Contemporary ค่ะ
คงเป็นที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะครับ และท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบผลงานเพลงเก่านำมาประยุกต์สร้างเพลงใหม่ เรียกว่า Contemporary ก็ติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ทุกๆสัปดาห์เลยครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ว่าก่อนจากกันไปค่ะเรามีอีกสองบทเพลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ และกลับมาพบกับรายการเสียงสวรรค์ตะวันฉายได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดวงชีวันโกรธเคืองฉันเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
มาทำไมออกไปให้ไกลดีกว่า
โอ้อรไทยฉันมีผิดใดเล่านะ
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน
แม่ งอนจริงๆที่มาง้อยิ่งจริงหนอ
มีคนรอออกไปง้อเขาเถิดนั้น
ดวงชีวีรักเธอไม่มีแปรผัน
เมื่อคำรำพันทุกวันทุกวันจนฉันระอา
อย่าโกรธเลยเชิญหันหน้ามาฟัง ไม่มีปิดบังโปรดฟังหลอกนะ
ดูสิดูนี่ใครเขาให้มา
อ๋อ
ขอถามทีว่าผ้านี้ของใคร
ตอนกลางวันหยุดงานฉันผ่านไปเห็น
อ๋อ
แล้วพอตอนเย็นก็เลยซื้อเอามาให้นะจ๊ะสวยไหมล่ะ
ดีจริงเออสวยจังนี่เธอขอบใจ แต่ยังกระไรช้ำใจช้ำใจใครเห็นใจเรา
อ้าว เอ๊ะเป็นอะไรเหตุใดร้องไห้ใครทำเหรอ
จงฟังคำก็เธอที่ทำให้เศร้า
โอสามเชยรักเธอไม่เคยให้เงา
อกตรมซบเศร้าเพราะเราเพราะเราก็ไปไม่งา
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
เพ้อเพ้อเพ้ออย่ามาละเมอเพ้อพลำ
แม่งามสามวัยถึงจะเก่าไปก็ยังงาม
อย่ามาลวนลามเพราะเธอคิดสาพาช้ำดวงใจ
เหตุใดยังเคืองฉันเรื่องอะไรกัน แม่ชื่นชีวันบอกฉันหน่อยได้ไหม
ดูสิดูนี่จดหมายผู้ใด ฉันคนมาได้ใต้หมอนของคุณ
นี่ลายมือเธอนี่เธอเขียนตอบกับฉันไงล่ะเขียนมานันวันอุ้ยสี่ปีไม่ควรเคืองขุนลืมไปได้แล้วเนี่ยนี่ลายมือเธอนี่ไง
อ๋อ คงเป็นจริง ลงลงโถกโลกเครื่องคุณ
จ้า
โปรดจงการุณนะคุณนะคุณ
สิ้นเคราะห์ไปทีปากลับบ้านกันได้ละ
อ๋อ เย็นวันวานเลิกงานแล้วหลบไปไหน ทำอะไร
ก็ทำงานสิ
กลับมาถึงบ้านตีสี่
ก็งานมันรุมสุมมีมากมายเต็มทีต้องตรวจบัญชีงบดุลข้างปีบวกลบคูณหาร
แม้เจอพอดี สวัสดีครับนี่จดหมาย
อ้าวแล้วมาทำไมล่ะ
เจ้านายใช้มาเชิญอ่าน
ไหนล่ะ
เป็นอะไรถึงจึงไม่ไปทำงาน ตั้งสิบกว่าวันเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
เฮ้ย
อ๋อไม่ไปทำงานแน่แน่จริงจริงต้องติดผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม
ไป ไม่จริงจ้ะ
ดูสิดูนี่
อะไรล่ะจ๊ะ
นั่นสิอะไร ลิปติกดวงใหญ่ใช่ไหมคนดี
ฮะ มีด้วยเหรอ โอ้ เธอจงฟัง
ไม่ฟังทุกอย่างแลเห็น
โอ้ ใจเย็นๆนะจ๊ะ
ไม่เย็นนั่นละคุณพี
แหมแม่รุ่งนภาขอโทษขอโทษ
่ ไม่ต้องพูดจาพาที
ไปเชื่อมัน
อยากตบคนดี
โน่นโน่นโน่น
ขอทีขอที
เอาสิเป็นไร
ตบแรงๆหน่อยดิ
อยากตบคนดีก็ตีสักทีอย่างนี้เลยคุณ
ฮัชชะชะชะ
อยากตบคนดีก็ตีสักทีอย่างนี้เลยคุณ
ฮัชชะชะชะ โอ้ ย บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ยบ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ย
เกิดมาเป็นคนและอุตส่าห์ฝึกฝนทนมาตลอดกาล
เกิดมาเป็นคนเราอุตส่าห์ฝึกฝนทนมาตลอดกาล
ตรากตรำทำการงานจะสร้างหลักฐานไม่เคยท้อใจหากมีเธอเคียงกายลำบากเพียงไหนเป็นตายก็ยอม
บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางในสร้างรักเอ่ย
ที่มารำพันเราปากขมหวานนานๆเปลี่ยนไป
พี่มารำพัน
อารำพันลมปากคมหวานนานๆเปลี่ยนไป
นานๆเปลี่ยนไป
อยากจะรอดูใจปรอต่อไปอีกสักสองปีมันเพียรทำความดีวันหนึ่งชีวิตคงมีสุขเอ่ย
บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางในสร้างรักเอ่ย
อย่าทำใจดำมาเถิดงามคำฟังคำหน่อยนาง
อย่าทำใจดำละมาเถิดงามคำฟังคำหน่อยนะ
หากรอไปใจจางทุกคนขัดขวางมาชิงน้องไป
ทำไมล่ะคะ
สุดระทมสวงในยำขาดดวงใจดังไข่ขาดเอ่ย
บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ย
เมื่อใจตรงใจเมื่อห่วงอะไรรอไปเถิดรอ
เมื่อใจตรงใจอย่ามาห่วงอะไรรอไปเถิดรอ
หากเธอมีดีพอจะมาสู่ขอมาอย่าคิดกลัวพ่อใจดียายเธอกลัวจะได้ถอนรั้วเป็นทองแผ่นเดียว
ถอนเลย บ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกั้นกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ยรื่นเริงหรือไทยเราเต้นรำไปดวงใจเบิกบาน
รื่นเริงหรือไทยเราเต้นรำไปดวงใจเบิกบาน
เมื่อใจรอมานานจะได้ค แต่งงานมีสุขสมคำต่างขับเพลงลำนำเราจับระบำรำกันสุขเอ่ยบ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกันกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ยบ้านเรือนเราอยู่ใกล้กันเขตรั้วนั้นขวางกันกลางแต่รักของเรามีจางเปิดทางให้สร้างรักเอ่ย
การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีการสื่อสารจากระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิตอลของกรมประชาสัมพันธ์ได้เริ่มต้นหรือ Switch On ด้วยการให้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินและทีวีดิจิตอลโดยมีเป้าหมายการให้บริการครอบคลุมพื้นที่ร้อยละเก้าสิบห้าของประชากรในประเทศภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
กรมประชาสัมพันธ์จำเป็นต้องปรับบทบาทหน้าที่ ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยขึ้น การเป็นเปลี่ยนแปลงจากอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลนั้นหมายถึงการมีโทรทัศน์ที่ทันสมัยขึ้น สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างกว้างขวางขึ้น รับได้สะดวกมากขึ้น รับได้ในพื้นที่ที่จำกัดมากขึ้น พื้นที่ที่เป็นจุดบอดก็จะหายไป เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างมาก
กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดทำแผนเปลี่ยนถ่ายการรับส่งโทรทัศน์ระบบอนาล็อกภาคพื้นดินไปสู่ระบบดิจิตอลนี้ได้ดำเนินการจัดตั้งสถานีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ในจำนวน สิบเจ็ด สถานีนะโดยหลักการก็คือจำจำนวนสถานีหลักนี้มีทั้งหมด สามสิบเก้า แห่ง กรมดำเนินในปีแรกนี้ สิบเจ็ด แห่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะดำเนินการจัดตั้งอีกจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง ครบ สอง ปีคือ สามสิบเก้า สถานีหลัก และปีที่สามเราจะดำเนินการติดตั้งสถานีเสริมจุดบอดจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ สถานีหลักและสถานีเสริมจุดบอด
การพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ไปสู่แบบความคมชัดสูงหรือ HD ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT ที่ดำเนินการแบบคู่ขนานทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอลและปรับเปลี่ยนรายการให้มีเนื้อหาสาระเพื่อบริการสาธารณะ
การเข้าสู่ ทีวีดิจิตอลแล้วก็เราก็ได้เข้าสู่ทีวีสาธารณะประเภทที่สามอันนี้ก็หมายความว่าเราจะเน้นการเป็นทีวีสาธารณะให้มากขึ้น
ภายหลังทีวีอนาล็อก switch off หรือยุติการแพร่ภาพและส่งกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ในระบบอนาล็อกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คลื่นความถี่เดิมของทีวีอนาล็อกนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งกระจายเสียงในระบบดิจิตอลหรือเรดิโอดิจิตอลของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
การเปลี่ยนระบบการส่งวิทยุในระบบดิจิตอลเนี่ยจะไม่ได้ไม่กระทบกับระบบการส่งวิทยุที่เป็นระบบ เอฟ เอ็ม เดิม โดยไปใช้ในช่องความถี่ที่เป็น วี เอช เอฟ band คือช่อง ห้าสามเจ็ดเก้า ซึ่งเราใช้ในปัจจุบัน
กรมประชาสัมพันธ์ได้ทำบันทึกความเข้าใจเรื่องความร่วมมือในการทดลองระบบการรับส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงในระบบดิจิตอลกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมและผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงอีกเจ็ดองค์กรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ทดลองระบบการรับส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงในระบบดิจิตอล ปีที่ แปดสิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์ยังก้าวเข้าสู่การกระจายภาพและเสียงผ่านเครือข่ายบรอดแบนด์ความเร็วสูงโดยแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้จากทุกมุมของโลก
สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมของภาครัฐ ภาคสังคม และภาคประชาชน ในการก้าวเข้าสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร ในรูปแบบของทีวีดิจิทัล ที่กำลังจะเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนถึง สี่สิบแปด ช่อง สอดรับกับแผน Digital Switch Over ของประชาคมอาเซียน
การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิตอลของกรมประชาสัมพันธ์จึงเป็นการเปลี่ยนผ่านสังคมไทยให้ก้าวสู่สังคมข้อมูลข่าวสารที่ดำรงไว้ซึ่งพันธกิจเพื่อสาธารณะ คือการเป็นศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์ภาครัฐและดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ข้อมูลข่าวสารของรัฐในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง
ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวพุทธทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
จึงขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะมาร่วมกิจกรรมที่จะจัดขึ้นมากมายนะคะอาทิเช่นสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะฟังธรรมจากพระวิปัสสนาจารย์กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดกิจกรรมลอยประทีปสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าประเทศและการออกบูธกิจกรรมของภาคส่วนต่างๆรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะแล้วพบกันในงานตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ชาวพุทธได้ร่วมกันจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมที่จะจัดขึ้นมากมาย อาทิเช่น สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ฟังธรรมจากพระวิปัสสนาจารย์ กิจกรรมไหว้พระเก้าวัด กิจกรรมลอยประทีปสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าประเทศ และการออกบูธกิจกรรมของภาคส่วนต่างๆ